เอาพี่น้องเสียหญ้าหญ้าห่มมัน
นี่
อันนั้นจักเฮ็ดอีหยังอะนะมึงเนี่ยพี่น้อง คนขี้ค้าน ว่าขอเงินนี่คันได้เงิน คันได้เงินกัก
ว่าพี่นางเจ้าก็ได้ ข่อยขอแต่งั้นจำเป็น
ขอคู่มือจำเป็นคู่มือ
<laughs> เอา
อีลิลลี่บ่เคยขอเงินเด้อสิบอกให้เด้อ
มัน นี่นี่บ่เคยขอเงินไอ้หยังติดอันส่วนน้องน่ะโอ้บ่ออกแน่นอนนะ เออ
แม่นหยัง
อิหยังบ่ติดส่วนน้องเพิ่น
หยอกกันอยู่นี่ล่ะ อืม
เราแม่กันไปแล้ว
เบี้ยมังหุงพี่น้องเอ้ยเบี้ยมังหุง
เสียงที่ไหนเนี่ย เฮาได้พรวนดินไปพร้อม
เบี้ยมังหุงแตกเต็มเลย อืม
นี่นี่เสีย
ผู้ใดเอามาแต่ใส่ว่าเบี้ยมังหุง
นี่ เวลาเฮา
แตกคัก
ถม กดน้ำแล้วมันนี่
อ้าวคือเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดดีๆแน่
มันสิซึมเข้าตาพี่นางอีหลี
โยนออกไปเฮ็ดหยังแล
บ่ต้องโยนออกไปละ
เออ
เอาไว้ดีมันเป็นปุ๋ยให้มันตายเองมันเอาไว้ในเงามันนี่แหละบ่ต้องโยน
แม่น ถมเหงามันน่ะ
เสียไอ้เนี่ยไอ้เป็นเกษตรกรมาก่อน
เบ้ย
ไอ้เลี้ยงเกษตรกรมาผู้เดียว
เออจักเฮ็ดเพียงอะน่ะ ดึงออกนะแม่หยาม หอมป้อมพี่สร้างบัดงามแท้บ่
ที่แท้จริงพี่น้องไปแล้วเออเฮ็ดเรื่องไปถึงต้นมะเขือขาดปัดเลย
อืม หอมป้อมป้าโต
เสียบ้าข้อนี่นะเนี่ย
โอ้ยผักกาดน่ะขยายได้เลยนะฮะ
แม่ผมมีไส้ใหม่เนี่ย สาวมนมาแล้วกา พาดไอ้ข้อแม่ความสุขที่แท้จริงคือได้
ได้แดก
กินเหล้าแล้วก็ <laughs> เว้าแซ่บพี่น้องเอ้ย
ได้เหล่านี่เนาะ
อืม
เจอของแท้พี่น้อง โอ้ย
ใจเลย
เมียสัตว์ออก
เออ
ใจแล้วเนาะ
ของมัก
ใจบักฝืน
อืม มาพี่ลูกมาพี่ แต่ว่ามันก็คือว่ามันมีผักขมบ่แม่นบ่อยู่นี่
บ่งาม
บ่งามบ่
มันเลียงไหมไอ้เพชรเป็นอย่างใบมันเลียง
โอ้มันเหลียงเนาะ
ปิด
มันหย่อ
ล่ะเนาะ
ประตูด้วยค่ะปิดประตูด้วยลูก
มันหย่อลงเบิดไหมโอ้บ่ได้ผมหูอยู่
เออ
ซุมเจ้าบัดนี้คอยสิคอยสิให้ซุมเจ้าเด้อ
ให้หยัง
ซุมเจ้าคือปล่อยให้น้องเอากรรไกรไปตัดผมหน้าผากมุนอุ้ยปุ้ยเลย
จังด
ผมหน้าผากขาดไปเลยให้แต่บ่เดินคอยแนมยงอยู่ในคลิปในกล้อง
ี มันตัดเองหมดเลยติ
ตอนไหนล่ะ
เออ
โอ้เน็ตออกยอมนั่นอีก
แม่
อืมค่อยการ
อ้ายน้องเล่นกรรไกรกรรไกรแล้วก็บ่เก็บ
ค่อยเมียนแล้วก็ไปทางหลังตู้แล้ว
เออ
เพิ่นเห็นแม่เพิ่นตัดเพิ่นอยากตัดนำ แม่เมื่อคืนเมื่อกี้นี่เอาอิหยังเลี้ยงขึ้นไปแม่ แม่เราขี้ดินเลี้ยงขึ้นไปติ เอาเดี๋ยวพี่น้องเขาไปจัดการคนหน่อยก่อน
ต้องเห็นรถ
เอาไม่เอา
เออ
ก็เอาขอบๆมัน
เป็นข้าน
โอ้หอมหญ้าเนาะหญ้าออกใหม่นี่หอม ทางนี้ลีเห็นหยังใส่ฝุ่นติลูกล่ะ
พุดกระน้ำพักเลย
อ่าใส่
พุดกระดาน
ใส่ฝุ่นพี่น้องเอ้ย
น้ำนี่
เฮ้ยปลูกนี้อีก
นี่สิบงตัวนี้สิบงอันนี้ออกพักอัน
เดี๋ยวเอาบักโจกเอาบักโจก
ปักจกตัวใส่
อืม
จกมา
อืมพี่น้อง
โอ้ เหี้ยแตก มือนี่
จกมา
ใส่อัน
นี่ใส่ปะ
เหี่ยวปวดเหี่ยวบนนะลูก
เออ
ปวดเหี่ยวตี
เพิ่นใส่อัน
ฮะปวดเหี่ยวตี
ฝุ่นพี่น้อง ฮะ
บักจกตัวใส่นี่
บักจกอยู่ไสถามบ่าวค้อมันแหล้ว อันนั้นมันหยังอีหยังสิปลูกอิหยังอีบ่อน
ลูกพี่ อันคือจังใจสิขาดนี่ล่ะ
มันโดนๆออกกำลังกายก็แบบนี้แหละ
ว่าแม่นหยังดอกครับสุดสวัสดิ์ขาดใจ
<laughs> อันที่ปลูกหยังงามตรงนั้นน่ะ
อันว่าเสียนเอาผักมาแต้มครับ
โอ้มันหนาโพดเนาะ
ครับ
โอ้เออแม่นอยู่อัน พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ว่าคือกันว่า บ่าวเพชรมันผักมันดูของลุงเปิ้ลเป็นตัวอย่างนะ ลุงเปิ้ลแล้วปลูกงามเลยติหำ
โอ้แล้วแต้มเนาะ
เออเฮาต้องเฮ็ดคือเลาเพราะว่าของบ่าวเพชรเนี่ยมันหนามันฝุ่นเด้หำเอ้ยเฮ็ดแบบนั้นน่ะ
เอาบ่เฮ็ดแบบนี้
เอา ต้องเอาน้ำใส่ ต้องเอาน้ำพรมเด้อล่ะเอ้ย
บ่ได้ครับข้าวน้ำใส่มันสิบ่แตกตัว
เอา
เฮาก็สิเอาขี้งัวมาผสมคนเด้คนเด้
น้ำใส่พอมันหมาดพอมันบ่ปลิวควนน่ะนะ อืม
เดี๋ยวผมจะผสมให้
เอาน้ำมาใส่ เอาน้ำมาหดก่อน
เพิ่นสิ ผสมอันขี้งัว สิขยายผักเพิ่นพี่น้องเอ้ย ของลุงเปิ้ลงามครับบ่แม่
เออเราก็งามอยู่หมักพริกแล้วเอาผักเรากินหมดแล้ว
เอาอันนั้น
อืม
บัวเฮาอยู่ไสวะ บัว
นี่ในถัง
วันนี้ มื้อใดสิแซมมื้อนี้ได้บ่หรือมื้ออื่นเนาะ
แซ่มื้อนี้แหละ
มื้อนี้เลยแม่นบ่
อืม
โอ้พี่น้อง เอาพี่น้อง เอาน้ำใส่บัด คันเราเอาน้ำใส่มันก็บ่ค่อยควร
ขาดเขาจะใส่แล้วขาดมัน
มันก็ บ่เห็นติเวลารถถนนเขาขี่ไปมันควนหลายเขาฉีดน้ำใส่เดะ เห็นบ่ล่ะบ่มีบ่มีควันเลย
เอาน้ำมาเหี่ยวขาดมา
อืม มันก็สิเฮ็ดง่ายอีก อันนี้เพิ่นนั่นกลไปรู้ว่ามันเขาเจ้าไถฮุดนา <laughs> ควนวึมวึม
อืม
กวดกวดน้ำมันงามๆกวดกลับไปกวดกลับมา
อืม
น้ำมาหดนี่
อืมทางพุ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเห็นนี่ก็สู้ตายแต่ว่ามีหากไผ่นะครับมันเนาะ
แม่นมีแต่หากไผครับไผมามันมาคุ้ม
แต่ว่า อืมแต่ว่า
หากเขาหลาย
คันเราปล่อยไปต้นไผ่สิแซมขึ้นหมดเด้เนาะ
แม่นครับ
อืมก่อมันใหญ่เนาะพี่น้องใส่ฝุ่นพี่น้องผสมน้ำไปแล้วใส่ฝุ่นกวดไปนำ
เอาละมันเข้มแล้วเอาเอาน้ำมา
อืม
อันนี้เอาไว้แต่เตรียมมันบ่
เอาคันเข้มแล้วเอาขึ้นบ่ได้เด้ใส่แป้งนัวก็บ่เซาเด้ต้องเพิ่มน้ำ
เออเป็นไปได้ก็เอาไปนัวใส่กับอันบัวน่ะมาหดน้ำ
อืม เอาบ่บ่มันแม่นอีหลีเดียนี่
ผักมันจะงาม
เอาใส่แป้งนัวอีหลีบ่เขาเว้าเล่นซื่อๆ
ใส่ไร แม่งกับบ่กินดอกผัก
อืม
เอาน้ำมาให้พ่อ
อืมเอา
โอ้ใส่แป้งโอ้เออ
โอ้แม่เจ้าสิแซมผักกาดนี่บ่
เดี๋ยวพี่นะสิ
อืม
เออต้นนี้มา
ถ้าบ่แซมมันบ่งามได้
อืม
เฮ็ดอย่าจับมันสิเหี่ยวอย่าจับ
เอา
ห่วย
<laughs> อ้ายก็อยากซอย
เออบ่ต้องมาซอยยำออกเกะกะยำนี้
เอาพี่น้องเคยให้กันแล้วบัดนี้
ห่วย เหยียบหัวผู้บัวน่ะ
เอาขึ้นแฉกว่าต้นนี้คือตายวะมันขึ้นใบขึ้นไหม เอ้ยแจ๋ว
อืม ป๊าดนี่ปลูกผักสบายคิดได้กินเนาะคันที่เว้าอีหลีพี่น้องเอ้ยข้อยไปห้าบาทสิบบาทอยู่ร้านค้าเนี่ยมันซะมางามแต่หลายเนี่ย <laughs> เออแต่ว่าคือว่าว่าเราก็ปลูกไว้นำก็ดีปลูกการปลูกผักนี่มันดีตรงว่ากลางค่ำกลางคืนมันมืดเนาะครับเนาะกำลังสิเฮ็ดแนวกินเนาะคร้านแล่นไปร้านเด้แม่นบ่เอามาเราก็ตัดให้เรากินโลดนะพี่น้อง
นั่นแหม
อืมเออแปลกนะคือบ่มีมดแดงเนาะอืมโอ้เจ้าเอายานั่นใส่เนาะ
อืมบ่ได้ให้มีหมดเลยเดี๋ยวนี้จะสังเกตบ่
เออยาฆ่ามดแดงเนาะ เออ
มันดับเลย
ดับเลย
ยาฆ่าหมด
อืม
ยาฆ่าแมลงดับเบิด
เครื่องบินมานาเครื่องบินนี่เนาะมันอากาศมานะก็เออผักเจ้ามันเหลียงอีหลีเนาะต้นมะฮุ่งก็ได้
เหลือง
มันโพดน้ำบ่ต้นมะฮุ่งนี่
มันบ่ฮู้มันเป็นน้ำเหตุหยังนี่มันสิตายแล้วค่ะอืมเอาปลูกบ่ได้ปลูกต้นมะฮุ่ง
บัดต้นมะฮุ่งบัดมันขึ้นเองมันก็ซะมางามแท้แหละนี่เนาะเราบ่ได้ปลูกเนาะต้นมะฮุ่งเนี่ยเนาะ
อืม
คือยังอยู่ระยองนะบ่เคยปลูกเดียวต้นมะฮุ่งมันขึ้นเองงามคักกว่าเราปลูกอีก
อันนี้ให้มันแตกเองมันน่ะเดี๋ยวบ่ต้องไปยุ่งเลยให้มันขึ้น
เออ เอาให้ ใกล้แล้ว งาม จั่งซี้มันก็สิสวยขึ้นคักขนาดเดะบัดนี้เนาะ เอาพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วบัดนี้แปลงนี้
ไม่สิฆ่ากันตายแล้วพี่น้อง
<laughs> บรรยากาศยามแลง โอ้ มันก็เฮ็ดโดนอยู่เดะเนาะแซมซั่วสิแล้วแต่ละผักแต่ละหนาน
อีกสามต้น หนึ่งสองสาม
อ้าวจะได้พากันมาเสียหญ้าอีกบัดนี้กลางค่ำกลางค่ำกลางคืนบัดนี้
มันบ่มีหยังเฮ็ดครับเฮ็ดไปเพราะให้มันสะอาดสะอ้านนะ
<laughs> เออ โอ้ยพี่น้องบ่าวเพชรบ่ได้บอกเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยย่างลงมาเหี่ยวข้อยยังเห็นนั่น ทำธุระส่วนตัวข้อยเห็นเสียหยอกๆอยู่ก็เลยว่าเอ้า มันสิมาขยันแท้เนาะบัดนี้ แม่งมันทอดไข่เอาให้แดงน้อยกินหมดแล้วพี่น้องลูกข้อย ทอดไข่จานหนึ่งนะ เอาพี่น้องวันนี้ก็จะมาจบคลิปน้ำบ่าวค้อกับลิลลี่นี่ล่ะโอ้ยจะขยันหยังเศร้าเด้อเดึกแล้ว มื้ออื่นยังพากันเฮ็ด
สองทุ่มสองทุ่มครับนี่
วันนะเห็นบ่พี่น้อง อันนั้น เพิ่นว่าสิพากันผู้โตเสียฮอดไสนี่ล่ะ
อันไหนครับ
สิกาว่าเสียฮอดซื้อใดเพิ่นว่า ซื้อพี่บ่
ครับที่เอาหลอดๆไปว่านั่นแหละครับ
อืมพี่น้อง คันถึงว่าบ่ได้ปลูกผักมาฮอดพี่ก็บ่เป็นหยังดอกเราเฮ็ดให้มันเปลี่ยนเนาะอำเนาะ
ครับ
พอดีสิได้เขาดาวน์ตัวตรงนี้แม่นบ่เราเนี่ย
ครับนี่ละหมองเขาสิมานั่งกินกัน
อืม เอ้ย
เป็นๆ
เออ คักขนาดแล้วพี่น้อง มองอันบ่าวค้อสิมานั่งกินเหล้าขาวอยู่นี่แหละ อันลูกข้อยก็เรียนนี่ล่ะพี่น้องพู้นเพิ่นเรียนเล่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นแม่เพิ่นอาบน้ำบ่ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะล่ะเนาะ
ครับ
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเอาลาพี่น้องลิลลี่ข้อ
สวัสดีคร
ครัับ
บ